กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของปรับกลยุทธ์นะคะ ช่วงนี้เราจะมาดูกันที่กลยุทธ์การลงทุนในทองคำท่ามกลางความเห็นต่าง ถึงความจำเป็นของเฟดในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยยังคงมีออกมาเป็นระยะระยะแบบนี้จะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีนะคะพูดคุยกันในช่วงของ Gold outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 026879999
เรื่องของการขึ้นหรือไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดยังคงเป็นประเด็นที่ต้องพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องแบบนี้จะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนท่ามกลางความเห็นต่างแบบนี้ได้ยังไงนะคะพูดคุยกันกับคุณวรุษ รุ่งขามผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG Bullion and Futures ค่ะคุณวรุษสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณโสภาครับ
ยังต้องคุยเรื่องเฟดกันอีกตลอดทั้งปีเลยนะคะแต่ว่าความเห็นต่างที่มีเกิดขึ้นมาเป็นระยะระยะแบบนี้เราจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีคะเพื่อให้สามารถทำกำไรในทองคำได้ค่ะ
ครับ คิดว่าในส่วนของประเด็นเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยยังเป็นประเด็นหนึ่งที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคานะครับ ขณะที่นอกเหนือจากประเด็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดแล้วยังมีปัจจัยอื่นด้วยครับคุณโสภา
ค่ะ
เราสามารถใช้ปัจจัยอื่นๆเนี่ยประกอบควบคู่กับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือว่าจะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเพื่อใช้เป็นปัจจัยประกอบในส่วนของการตัดสินใจในส่วนของการลงทุนได้นะครับ ถึงแม้ว่าล่าสุดรายงานการประชุมของคณะกรรมการ FOMC ของเฟดนะครับประจำเดือนมีนาคมที่มีการส่งสัญญาณออกมาค่อนข้างชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านยังคงแสดงถึงความวิตกกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มในส่วนของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดแล้วก็เศรษฐกิจโลกยังคงมีความผันผวนอยู่ทำให้นักลงทุนก็ยังคลายความวิตกกังวลนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าเอฟเฟกต์ดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ในส่วนของตัวสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นในส่วนของตัว ทิศทางราคาน้ำมันเริ่มฟื้นตัวจากทิศทางของดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงและพอน้ำมันขึ้นในส่วนของตัวสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นตัวตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐตลาดหุ้นในเอเชียก็มีการขยับขึ้นตามด้วยนะครับซึ่งเหมือนกับว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยจะกลับมาบั่นทอนแล้วก็ลดในส่วนของแรงซื้อที่กลับเข้ามายังตลาดทองคำดังนั้นแล้วเนี่ยจะเห็นว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยยังคงส่งผลทั้งเชิงบวกและก็เชิงลบส่งผลให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นได้เหมือนกันแต่ก็ขึ้นได้ไม่ค่อนข้างเยอะประกอบกับพอราคามีการขยับขึ้นยังคงมีแรงขายทำกำไรสลับออกมานะครับนอกเหนือจากประเด็นเฟดแล้วก็ประเด็นในส่วนของตัวตลาดหุ้นแล้วในส่วนของค่ำคืนนี้อาจจะต้องไปจับตาดูการกล่าวสุนทรพจน์ของนายมาริโอดากี้นะครับประธาน ECB ซึ่งนักลงทุนยังคงวิตกกังวลหลังจากมีเจ้าหน้าที่หรือคณะกรรมการบริหารในธนาคารกลางยุโรปบางท่านออกมาส่งสัญญาณเปิดทางให้กับนายมาริโอดากี้ว่าอัตราเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ในระดับต่ำอาจจำเป็นต้องให้ธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งประเด็นดังกล่าวเหมือนกับว่าจะมากดดันในส่วนของทิศทางสกุลเงินยูโรให้อ่อนลงแล้วก็ยังฉุดในส่วนของการขยับขึ้นในส่วนของราคาทองคำอยู่ซึ่งดูเหมือนว่าการขยับขึ้นของราคาทองคำก็ ขยับขึ้นได้ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็เริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาเหมือนกันครับ
ค่ะ ถ้าเป็นการลงทุนในช่วงที่อาจจะต้องมีการตีความเพิ่มและไปที่ ECB ด้วยแบบนี้ จะรับที่เท่าไหร่ดีคะสำหรับราคาทองคำณปัจจุบันอยู่ที่ 1,226 ค่ะ
ครับในระยะสั้นเนี่ยเรายังประเมินว่าราคายังเป็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับในระยะสั้นๆเลยในส่วนของจุดที่จะเข้าไปเสี่ยงซื้อเราให้พิจารณาแถวๆบริเวณ 1,218 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ตัดขาดทุนหรือ stop loss บริเวณ 1,210 ขณะที่ราคามีการ rebound หรือดีดตัวขึ้นบริเวณ 1,234 ถึง 1,239 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดในส่วนของ ปิดสถานะทำกำไรหรือว่าปิด long position ออกไปแล้วก็อยากจะเสี่ยงเปิดสถานะ short ก็ใช้ในส่วนของบริเวณ 1239 เป็นจุดพิจารณาแต่ว่าหากกลับขึ้นไปอยู่ในระดับดังกล่าวได้อาจจะต้องตัดขาดทุนเพราะราคาอาจจะมีการ rebound ได้ถึงระดับ 1,252 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับในส่วนของข่าวหรือปัจจัยที่เข้ามากระทบแต่ในระยะสั้นเรายังเน้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นจากการแกว่งตัวน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะสมที่สุดครับ
ค่ะ ได้ค่ะ มาดูกันที่ตัวของ Set 50 Series M กันบ้างนะคะ เมื่อวันอังคารลงมาซะเยอะเลย วันนี้เริ่มที่จะมีแรงสู้กลับแล้วเหมือนกัน ภาคบ่ายนี้สู้กลับได้จริงๆเปล่าคะ
ครับ S50 M16 นะครับเริ่มมีการ rebound หรือมีการดีดตัวขึ้นตามตลาดหุ้นต่างประเทศขณะที่ในช่วงก่อนบ้านเราที่จะมีวันหยุดยาวเนี่ยดัชนีมีการปรับฐานลงมาแรงทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมกลับมาเป็นลบนะครับ หากดูระยะเวลาในการเทรดจะเหลือวันเทรดอีกไม่มากนะครับก็จะหยุดยาวกันอีกครั้งในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ค่ะ
ดังนั้นคิดว่าการ rebound หรือการดีดตัวเนี่ยน่าจะอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดระยะสั้นเลยครับหากดัชนี rebound ขึ้นมาอาจจับตาดูตั้งแต่โซนระดับ 877 ถึง 880 หากยังไม่ผ่านนะครับแนะนำปิด long position เพราะเราประเมินว่าการดีดตัวขึ้นมาเป็นลักษณะของการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นระยะสั้นเท่านั้นขณะที่นักลงทุนต้องการเล่นสั้นก่อนช่วงที่จะหยุดยาวสงกรานต์นะครับเราแนะนำเปิดสถานะ short ในบริเวณ 880 แล้วก็ไป stop loss ที่ระดับ 888 ขณะที่เป้าหมายหรือการอ่อนตัวลงเรายังประเมินว่าอาจจะมีการปรับฐานลงต่อเพราะว่าช่วงวันหยุดยาว fund flow หรือนักลงทุนต่างชาติอาจจะชะลอการลงทุนนะครับ อาจจะจับตาดูในส่วนของโซนแนวรับด้านล่างระดับ 1,553 ว่าดัชนีจะตั้งฐานอยู่หรือไม่อยู่ ถ้าตั้งฐานอยู่อาจจะทยอยปิดสถานะบางส่วน เพื่อลดความเสี่ยงจากช่วงวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์เหมือนกันครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเรายังมีการพูดถึงเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนต่อเนื่องไปนะคะไม่ว่าจะเป็นวันศุกร์พรุ่งนี้แล้วก็วันจันทร์อังคารด้วยนะคะเดี๋ยวติดตามกันว่าสุดท้ายแล้วกลยุทธ์การลงทุนก่อนที่เราจะหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์กับตัวของ Set 50 Future กับทางด้านของ YLG นั้นจะเป็นอย่างไรติดตามกันอย่างใกล้ชิดด้วยเพราะว่ามี leverage ได้ด้วยนะคะซีรีส์ M ก็ดูแนวต้านแถวๆ877 ถึง 880 นะคะถ้าไม่ผ่านอาจจะต้องมีการปิด long position ก่อนส่วนราคาทองคำค่ะคุณผู้ชมอาจจะต้องติดตามเพิ่มเติมนอกเหนือจากทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดมาดูกันว่าค่ำคืนนี้แถลงการของประธาน ECB จะมีนัยสำคัญอย่างไรหรือไม่นะคะณระดับล่าสุด 1,226 ใครที่อยากจะเปิด long position รอแถวๆแนวรับ 1,218 stop loss ที่ 1,210 นะคะส่วนขึ้นไปทำกำไร 1,239 จะเป็นจุดทำกำไรถ้าคุณผู้ชมรับความเสี่ยงได้เพิ่มจุดนั้นจะเป็นจุดสำหรับการเปิด short position ด้วยนะคะนี่เป็นกลยุทธ์การลงทุนที่นำมาฝากกันกับ YLG ค่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาเรื่องของปัจจัยพื้นฐานค่ะ